ของมึงกันมาว้ายเบิ่งขา เนี่ย หกดอกแล้วนะโอ้หาดอกแล้วเดี๋ยวเบิ่งมานี่ดู นี่สิได้จักดอก นี่พี่น้อง พี่น้องป่องปลายเบิ่งขาเห็ดข่อยเอ้ยสะอ่อนน้ำข่อยเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งขาเห็ดข่อยจ้า นี่ วันนี้ได้จักดอกแล้ว
สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอิงแลนด์ วันนี้ยายอ้อยกับลุงแอนดี้ก็จะพาพี่น้องไปเก็บเห็ดที่แมนฟิลด์นะคะ ไปกันเลยจ้า
ไม้พี่น้องดอกอะไรไม่รู้สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยเดี๋ยวอ้อยซูมให้ดูดู ว้าว ดอกอะไรอ่ะ ดูม่วงไว้เบิดอ่ะ อ๋อ สวยมากเลยอ่ะ ทางมาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง ว้าว สวยมาก ยอดกำลังสองมาเก็บเห็ด สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอ้อยพาเข้าป่านะคะ ฝนมันลัก ฝนกระสิตก แต่กะกางโฮมไปเก็บเห็ดจ้ะ ตามมานะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องเก็บเห็ดจ้า นี่ค่ะ เห็นบ่ เนี่ย ยอยมองถึงมองเก็บเห็ดแล้ว ดอกแรกค่ะ โอเค เบิ้งเบิ้งออนไลน์ สี่ละจ้ะ อยู่เฮือนบติดดอกเนี่ยเบิ้ง นี่พี่น้อง ดอกหนึ่งนี่กับดอกสองคู่กันเลยเนาะ เบิ้ง เฮ้ย ฝนกระตกลิ้นนะคะแต่ก็อยู่บ้านไม่เป็นนะคะ เบิ้งพี่น้องบนนี้ เบิ้งนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เบิ้ง เก็บมากองดูบนนี้ได้จักดอกนี่ดอกหนึ่งเอา เบิ้งพี่น้อง เนี่ยจ้ะ โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง เออ ลองเก็บมากองมันก่อนว่าว้ายเบิ้งขา เนี่ย หกดอกแล้วนะโอ้หาดอกแล้วเดี๋ยวเบิ้งมานี่ดู นี่สิได้จักดอก นี่พี่น้อง พี่น้องป่องปลายเบิ่งขาเห็ดข่อยเอ้ยสะอ่อนน้ำข่อยเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งขาเห็ดข่อยจ้า นี่ วันนี้ได้จักดอกแล้ว เก็บสิคะพี่น้องเบิ้ง รออะไรคะเบิ้ง โอ้ยออกก็ออกครับคนด้วย มาแป๊บเดียวก็ได้หลายเติบเลยเด้เนี่ยเบิ้งเจ้าใจเบิ้ง พี่น้อง มาแป๊บเดียวเนาะ จักดอกแล้ว พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง พี่ ปาดดอกนี้มางามแท้ ปาดพี่น้อง เอาไปตุ่มกันเบิ่งว่าได้จักดอกวันนี้ ปะโธ่ พี่ดอกหนึ่ง ปาดพี่น้อง พี่ ดอกงามแท้ ปาด พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง พี่ พี่ดอกหนึ่งเห็นได้บ่ พี่ดอกหนึ่งพุ่นน่ะ ปาด นี่ พี่เบิ้ง เก็บไปกอง ร่วมกันเบิ้งตั้งแต่ล่าง ที่ไหนจักดอก โอ้พี่ดอกหนึ่ง เทวดาพี่ พี่ มันสิไปจังไดละบาดนี้ โอ้หนอ อีหนอเพีย ไปคนไปร่วมกันดูจะขึ้นมาใหม่ แฮพี่น้องว้า อาดเบิ้ง ดูเห็ดที่ย้อยเก็บเมื่อกี้นะคะเบิ้ง เนี่ยมองเดียว พี่น้อง นี่นะจ๊ะ ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งไหนล่ะ โอ้พี่ดอกหนึ่ง เบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งเนาะ เบิ้ง สองเห็นบ่ นี่ดอกหนึ่งสามพุ่นนะ พุ่นนะพี่น้อง อยู่บ้านบ่ได้ดอกจ้า สี่พุ่นดอกตูมข้างในพุ่นเห็นอยู่บ่ ตรงนี้หาดอกพี่น้องพี่ดอกหนึ่ง มานี่ดอกหนึ่ง ดอกสองแล้วเนาะดอกสามดอกสี่ดอกห้าจ้าเบิ้ง ใส่เบิ้ง <laughs> พี่น้องนี่ รวบรวมกันต่อมา ดอกนี้เท่าสาม ดอกสี่ วัด ดอกสี่ ห้า เป็นนี่ผู้เดียวก็เป็นเบอร์ เนี่ย เบิ่งพี่น้อง ฝนกระลิ่นนะจ้า เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วพี่น้องมันก็ยังเยอะอยู่อ่ะเบิ้ง โอ้ยพี่สี่ดอกหนึ่งสอง สามสี่เบิ้ง โอ้ยเนาะ ฝนกระลิ่นเด้อพี่น้อง เนี่ยสอง สามสี่ โอ้หาพุ่นทั้งเทิงดอกหนึ่ง เอามันคือหลายแต่ละ โอ้เห็ดดอกเฮีย ดอกรุดพี่น้อง มึง สี่ ห้าดอกนึงพี่ โอ้ยหนาม มาออกให้สิเมื่อบาน หกเพีย พาดพี่น้อง กองไว้ก่อน นี่ถุงก็เต็มแล้วเบิ้งนะจ้ะเบิ้ง เต็มอะยะ มันเป็นน้อยๆเด้อพุ่นนะ โอ้ยกองไว้ก่อน ฝรั่งกับผ้าลูกยางเล็ดนี่พูน แล้วก็เก็บเห็ดไปนะคะพี่ดอกหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ซุ่มนี่เบิ้ง มองเดียว ว่ามันเหยียบอีกแล้วติเอาดอกนี้ก่อน ไปละ พี่ โอ้ย ขาเพิ่นเนาะ พี่น้องเอ้ย มันขาเพิ่น ข่อยว่ามันต้องมีอีก ออกซุ่มเดียว เพิ่นออกมันก็ออกเป็นหมูมูเด้ นี่จ้ะอีกหมองนึง ได้บาทละ สองสามหมองแล้วเด้เนี่ย พี่สองพุ่นเด้คู่กันเลยบ้งพี่น้อง หมองเดียว เอามาต้มให้เบิ้งไม่รู้ว่ามันนิ่มได้จักดอก ไอ้ยะ สิกลับบ้านแล้วว่าได้หลายแล้ว เพิ่นก็ออกในทางยาง พี่ โอ้ยอ่อยหมานไปแล้วมานี่เบิ่ง นี่ขอเอาไปต้มกันแล้วมันนี่ได้จักดอก ไปค่ะ พี่น้อง ตุ่มเดียวที่เขาเก็บเมื่อกี้เนี่ยจ้ะเบิ่งเดี๋ยวตัดขาก็เด้อ เนี่ยจ้ะ ที่เขาเก็บเมื่อกี้นี่ละ ตัดขาแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ก็ต้องตัดขานะคะ เฮ้ย เพีย
สิบสี่ สิบห้า สิบหกดอก เบิ้งพี่น้องอย่าให้เบิ้ง เนี่ยจ้ะ บ่แม่นถุงน้อยๆเด้อเบิ้ง ถุงเทสโก้จ้ะ โอ้ย สิเมื่อเฮือนมันก็พออยู่เนาะไป
ให้เบิ้ง หลายคักหลายแน่ว่าสิบ่เอาหลายมันก็หลายพุ่นเนาะ พี่น้อง โอเค เปลี่ยนถุงจะถุงมันเต็ม โอเค ไปพี่น้องเป็นยังดีถ่ายย่อยืดรถจ้ะ กลับบ้านกันเลยนะคะ หลายแล้ว เย็นดีค่ะใต้ต้นไม้พี่น้อง ดูต้นสนนะคะ เออ ดูสนามฟุตบอลก็มี นะคะ ไปค่ะ กลับบ้านกันย่อยพายเห็ดกับปวดแขนแล้วถึงรถแล้วจ้ะพี่น้องดู เปลี่ยนส
That wheelchair accessible to occupy uh, the offshore national zone.
ี โอ้
Police have arrested fifty-two people during the latest protests by the
พี่น้อง ไรอะไรไม่รู้เขียวอือบึง ว้าว อุ้ยปลูกผัก แต่ผักอะไรไม่รู้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะยายอ้อยกับลุงแอนดี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ